ตลาดสดพระราม 4
ร่วมด้วยช่วยขายโดยอิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ แกงหัวโหนดเสร็จบัวลอยก็เสร็จพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานลาบส้มตำก๋วยเตี๋ยวก็มาเพราะที่ศูนย์เรียนรู้บ้านไร่กลางเขาเปิดร้านขายอาหารเล็กๆให้ชาวบ้านด้วยล่ะค่ะอ่ะได้เวลานั่งกินข้าวแบบบ้านๆกับผู้ใหญ่ประสงค์คนต้นคิดทำศูนย์เรียนรู้บ้านไร่กลางเพื่อไม่ให้วิถีคนทำตาลของหมู่บ้านหายไป
ตายพ่อก่อนนี่ราดบนข้าวไปเลยเพราะเกิดไม่ราดบนข้าวมันจะไม่อร่อย
ใช่บ้านเราบอกว่าถ้ากินเนี่ยมันต้องเชิมเชิมเนี่ย
เอาหมูด้วยพ่อ หมูย่างนะอันเนี้ยหมูย่าง
โอเคโอเคโอเค มันใช้ได้หลายอย่าง กับเนื้อสัตว์เนี่ยแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องย่างหมูย่างเนื้อย่างปลาย่างต้องย่างต้องเป็นของแห้งและของย่าง
ถึงจะอร่อย พ่ออร่อยจังเลยเมื่อกี้หนูกินไปแล้วอร่อยจริงๆมันคล้ายๆกับแกงขี้เหล็กก็ไม่ใช่แกงกะทิแบบแกงแดงก็ไม่ใช่
มันจะคล้ายๆกับน้ำยาขนมจีนใช่ไหม เพราะว่ามันมีตัวกระชายกระชายนี่เป็นสมุนไพรเป็นตัวส่วนผสมที่ว่าให้เรากินแล้วรสชาติมันออกคล้ายๆน้ำยาขนมจีน
แต่ว่าอารมณ์ feeling กลิ่นก็อาจจะคล้ายๆแกงขี้เหล็กแต่ก็ไม่ถึงแกงขี้เหล็ก แต่พอกินแล้วมันมี signature มันได้กลิ่นปลาเค็ม
ใช่
ได้กลิ่นปลาด้วยอ่ะมันอร่อยแบบบอกไม่ถูกอ่ะว่ามันไงแต่มันเป็นแกงกะทิที่อร่อยอ่ะแล้วก็น้ำที่กินเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวชื่อว่าอะไรแม่พ่อ
ใช่บ้านเราเรียกน้ำเพชร
มันเป็นยี่ห้อที่นี่เหรอ
น้ำเพชรเพราะว่ามันมีที่เดียวในเพชรบุรีนะครับอันนี้มันก็อยู่มานานแล้วก็เท่าอายุพ่อนี่ก็60แล้วอะเกิดมาก็เห็นแล้วมีแล้วมี
ยี่ห้อนี้
ยี่ห้อเนี้ย
น้ำเพชร
น้ำเพชร
เอาง่ายๆนะถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงแดงโซดา รสชาติแดงโซดาเลย
น้ำเพชรกินคู่กับแกงหัวโหนดน้ำกะทินัวๆหอมกระชายกับปลาเค็มขึ้นจมูกกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเลยซึ่งนอกจากข้าวจะหมดหม้อแล้วคุณคะแกงก็ยังหมดถ้วยอีกด้วยจ้าอร่อยจริงๆอยากให้คุณผู้ชมได้มาลองชิมจำชื่อไว้เลยค่ะว่าแกงชามนี้คือแกงหัวโหนดที่แกงมาจากลูกตาลอ่อนๆนั่นเองล่ะค่ะ
คือเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านไร่กลางด้วยนะครับคือในเรื่องของตาลโตนดนี่แหละแล้วก็เป็น
ครับพ่อ ค่ะ
เหมือนกับครัวชุมชนด้วยเพราะนั้นนักท่องเที่ยวหรือว่าใครเข้ามาศึกษาดูงานในชุมชนเราเนี่ย ก็จะต้องมาลิ้มรสอาหาร ที่มันมาจากตาลโตนดของในชุมชนเรานะครับ
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้อยู่กับพ่อทั้งวันจริงตั้งแต่ ขึ้นรถอีแตนไปเก็บตาลมาทำกับข้าวความจริงๆแล้วของพ่อคืออะไรจ๊ะ
17 ปีที่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยอะไรด้วยเนี่ยอยู่ในชุมชนมาเนี่ย ถ้าเราได้รู้สึกว่าเอาของซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเราเนี่ยโดยเฉพาะตาลโตนดเนี่ย สื่อออกไปให้คนภายนอกได้รู้ ก็ถือว่าเป็นความสุข แล้วก็ถือว่าได้อนุรักษ์ของเราซึ่งเรารู้ดีว่าไอ้ตาลโตนดเนี่ยมันไม่มีวันสูญหายในเรื่องของอนุรักษ์เราภูมิใจที่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราได้ให้เด็กรุ่นหลังเยาวชนรุ่นหลังโดยเฉพาะเด็กในเพชรบุรีเนี่ยเข้ามาศึกษาเรียนรู้ให้รู้ค่าของตาลโตนดเมืองเพชรเราว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ให้ไปคุยได้ ผมยังมีคำเด็ดๆให้กับเด็กๆฝังไว้ว่าหนูลุงขออย่างหนึ่งว่าวันข้างหน้าเนี่ยจะไปอะไรที่ไหนก็ได้ทำงานอะไรก็ได้เรียนสูงแค่ไหนก็ได้นะแต่ไม่จำเป็นว่าหนูจะต้องมาขึ้นตาลหรือว่ามาทำตาลตามปู่ย่าตายายหรอกถ้าใครถามว่าเรื่องของตาลโตนดเพชรบุรีมันเป็นยังไงถ้าหนูตอบไม่ได้ภาษาที่เราจะว่ามันไข่ขี้เธอ นะมันไข่หน้ามันเสียชื่อมึงอยู่เพชรเนี่ยมึงพูดไม่ได้ไม่รู้ในเรื่องตาลเนี่ย
เด็กเมืองเพชรต้องรู้จักค่ะกับความเป็นเมืองวิถีคนทำตาล ซึ่งผู้ใหญ่ประสงค์บอกว่าที่ทำศูนย์เรียนรู้บ้านไร่กลางขึ้นมา เพราะจะได้สื่อสารให้คนต่างถิ่นรู้ว่าบ้านเราเนี่ยมีป่าตาล ปู่ย่าตายายก็ทำตาล อยากให้ทุกคนภาคภูมิใจในวิถีของคนทำตาล และรักษาไม่ให้สิ่งเหล่านี้หายไปนั่นเองล่ะค่ะ วันนี้เจ๊บุ๊กมาเยือนบ้านไร่กลางอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีทั้งที ผู้ใหญ่ประสงค์ก็เลยจะชวนเจ๊บุ๊กปลูกตาลสร้างตำนานไว้ซะหน่อย เพราะตาลหนึ่งต้น มีอายุเป็นร้อยร้อยปี วันหลังเผื่อเจ๊บุ๊กผ่านมาทางนี้ ก็จะได้แวะมาดูว่าตาลต้นนี้เจ๊บุ๊กปลูกเอง
ไหนๆก็ไหนๆละเห็นว่าพ่อจะมีเซอร์ไพรส์แต่หนูรู้ว่าพ่อเซอร์ไพรส์อะไรพ่อจะพาหนูไปปลูกต้นตาลใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
คุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆละให้คนที่นี่เขาได้จารึกถึงความสวยความเด่นความดังว่าน้องบุโกะมาแล้วอีก10 ปีข้างหน้ามารอดูซิว่าตาลต้นเนี้ยมันจะเป็นตาลตัวผู้ตัวเมียหรือเป็นตาลกระเทยมาพ่อมา ใส่ลงไปแล้วก็เอามือกลบเหรอพ่อ
ใช่
นี่ไง เกิน
ใช่
แล้วปลูกตรงนี้เลยนะพ่อเนาะ
ใช่
อุ้ยหน้าป้ายเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นสัญลักษณ์เลยว่าเนี่ย
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปเอาไว้เลยให้พ่อดูเลยว่าบุโกะปลูกตั้งแต่บุโกะสวยมากๆ
มาดูกันใหม่ต้นนี้
คุณผู้ชมข่าววันนี้ต้องบอกเลยว่าเต็มอิ่มมากๆนะฮะได้มาเรียนรู้นะฮะวิธีการปีนตาลแล้วก็เอาส่วนประกอบต่างๆของต้นตาลเนี่ยมาทำกับข้าวและสำคัญได้มาปลูกตาลด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ ครับครับ
ที่ให้รายการตลาดสดพระราม 4ของเรานะคะได้บุกมาถึงนี่เสาร์หน้าบุโกะจะไปไหนต้องรอติดตามในรายการตลาดสดพระราม 4วันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เรามีเรื่องราวมากมาย ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้